โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมา spoil อนิเมะเรื่องจูเซียนกระบี่เทพสังหารนะครับจะเป็นตอนล่าสุดตอนที่แปดเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่แปดหลังจากที่เผิงซานได้พุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรุนแรงด้วยพลังเพลิงอันร้อนเร่าของเขาโจมตีล้อมรอบตัวพระเอกเอาไว้ทั่วบริเวณรอบสนามจึงทำให้พระเอกในตอนนี้นะฮะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยและก็พยายามคิดที่จะหาวิธีรับมือกับศิษย์พี่เผิงซานให้จงได้ซึ่งมันก็ทำให้ศิษย์พี่ชูชูนะฮะตัวเขานั้นก็รู้สึกเป็นห่วงพระเอกมาไม่รู้ว่าพระเอกนั้นจะรอดออกมาจากการโจมตีนี้ได้หรือเปล่าส่วนทางฝากฝั่งหนึ่งนะฮะมันก็เป็นการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างลิงเอ๋อและก็แม่นางเฉวียนชีนั่นเองแถมก็ดูเหมือนว่าเราผู้คนจะจับจ้องมาในการประลองของคู่นี้ซะเป็นส่วนมากแม้กระทั่งคู่ของเปนะฮะแทบที่จะไม่มีใครดูเลยแม้แต่น้อยไม่ว่าจะเป็นเหล่าศิษย์พี่จากสำนักดอยผาใหญ่หรือว่าดอยอื่นๆนะฮะก็มาร่วมรับชมการประลองของแม่นางลิงเอ๋อกับแม่นางเฉวียนชีอีกด้วยเป็นอัจฉริยะของทั้งสองสำนักเลยก็ว่าได้หนึ่งในนั้นนะฮะมันก็ยังมีศิษย์พี่ฉีที่มาคอยให้กำลังใจหลินเอ๋อนะฮะจึงทำให้หลิงเอ๋อในตอนนี้ก็มีพลัง buff มาถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้หลังจากที่มีผู้ชายที่ชอบนะฮะมาเชียร์อยู่ขอบสนามแบบนี้ส่วนทางฝั่งของพระเอกก็ดูเหมือนว่าจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วนะฮะเพราะพลังไฟอันร้อนเร่าของศิษย์พี่เผิงซานได้ปกคลุมทั่วรอบสนามและก็รอบร่างกายของพระเอกอีกด้วยจนพระเอกนั้นไม่สามารถหนีออกไปไหนได้อีกแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะฮะหลังจากที่แม่นางลู่เฉวียนฉีและก็แม่นางหลิงเอ๋อนะฮะได้พร้อมกันแล้วทั้งสองก็ได้เข้าต่อสู้กันในทันทีซึ่งคู่ต่อสู้นี้นะฮะมันก็เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพราะตัวเฉวียนฉีเองนะฮะเธอนั้นก็มีความแข็งแกร่งเหมือนกันแม่นางหลิงเอ๋อเธอนั้นก็มีความแข็งแกร่งไม่น้อยไปกว่าอีกเหมือนกันนะฮะและเมื่อทั้งสองได้เข้าต่อสู้กันแล้วนะฮะก็ดูเหมือนว่าแม่นางหลิงเอ๋อก็จะสร้างความได้เปรียบโดยการที่เธอนะฮะยึดอาวุธของแม่นางลู่เฉวียนฉีมาได้จึงทำให้แม่นางลู่เฉวียนฉีเธอนั้นก็ไม่มีความกังวลหรือคิดว่าจะแพ้แต่อย่างใดนะฮะเพราะเธอมั่นใจอยู่แล้วว่าเธอนั้นจะสามารถเอาชนะการประลองในครั้งนี้ได้แน่นอนก่อนที่เธอจะได้พุ่งเข้าไปโจมตีแม่นางหลิงเอ๋อแบบรัวๆเพื่อยึดอาวุธของเธอกลับคืนมาให้จงได้และเนื่องด้วยทีมนางหลิงเอ๋อนะฮะใจจดใจจ่อกับศิษย์พี่ฉีมาจึงทำให้เธอนั้นไม่มีสมาธิในการต่อสู้เลยนะฮะเพียงระยะเวลาไม่นานเท่านั้นเธอนั้นก็พ่ายแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปในที่สุดนะฮะจึงทำให้ตัวท่านเจ้าสำนักดอยผาใหญ่ซึ่งเป็นพ่อของเธอนะฮะตัวเขานั้นก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเนื่องด้วยที่ลูกสาวของเขาทำตัวแบบว่ เอาแต่มองผู้ชายไม่มีสมาธิในการต่อสู้เลย จึงทำให้พ่ายแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปทั้งๆที่จะต้องสู้ได้อย่างดูเดือดกว่านี้นะฮะแต่ทางฝั่งของพระเอกตัวเขานั้นก็ไม่คาดคิดนะฮะเพราะพระเอกสามารถเอาชนะในการประลองในครั้งนี้ได้แต่ถึงพระเอกนั้นจะสามารถเอาชนะศิษย์พี่เผิงซานได้นะฮะตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันจากการถูกไฟแผดเผาอันร้อนเร่าของศิษย์พี่เผิงซานนั่นเองจนทำให้ตัวท่านเจ้าสำนักดอยพะใหญ่ก็รู้สึกตกใจมากเหมือนกันนะฮะเพราะตัวเขาไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะมีความสามารถและแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้สามารถที่จะเอาชนะศิษย์พี่เผิงซานได้แต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ในตอนนี้ทุกคนในดอยไผ่ใหญ่นะฮะก็เป็นเหล่าศิษย์พี่ต่างๆก็รีบเข้ามาหาพระเอกนะฮะพาพระเอกไปพักผ่อนรักษาอาการบาดเจ็บในทันทีแต่เมื่อท่านเจ้าสำนักดอยไผ่ใหญ่ได้ตรวจสอบร่างกายของพระเอกดูพวกเขาเองก็ได้พบวิชาลับของสำนักนะฮะที่พระเอกนั้นขโมยฝึกไปแต่ตัวเขานั้นก็ไม่ได้โทษพระเอกแต่อย่างใดนะฮะเพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงลูกสาวสุดที่รักของเขานะฮะจะต้องรักขโมยเอาวิชาลับมาให้พระเอกอย่างแน่นอนแต่ถึงแม้พระเอกนั้นจะสามารถเอาชนะในการประลองในคู่นี้ไปนะฮะตัวพวกเขาเองก็รู้สึกกังวลเป็นอย่างมากในคู่ต่อไปเนื่องด้วยที่คู่ของพระเอกที่จะได้เจอในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นแม่นางลู่เฉวียนฉีอยากที่จะสามารถเอาชนะได้แน่นอนแต่ตัวเขาเองก็รู้สึกไม่พอใจในตัวลูกสาวเหมือนกันนะฮะที่มัวแต่จดจ้องอยู่กับผู้ชายจนแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปนะฮะแต่หลังจากที่ท่านเจ้าสำนักหญิงและก็ท่านเจ้าสำนักชายได้เดินออกไปจากที่นี่พระเอกนั้นก็ได้ลุกขึ้นมานะฮะพอตัวเขาเองได้เดินออกมาด้านนอกก็ได้มาเจอกับศิษย์พี่หญิงของเขาที่กำลังร้องไห้เสียใจเนื่องโดยที่เธอนั้นได้แพ้การประลองในครั้งนี้ไปก็เลยทำให้แบบว่าเสียหน้าไปในครั้งนี้แถมก็ยังถูกพ่อของเขานะฮะบ่นด่าว่าอีกนะว่าไม่ใจจดใจจ่อในการประลองในครั้งนี้มัวแต่ยุ่งกับศิษย์พี่ฉีนะฮะมัวแต่ใจจดใจจ่ออยู่กับผู้ชายไม่มีสมาธิในการต่อสู้ก็เลยแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปจึงทำให้เธอนั้นก็รู้สึกเสียใจมากนะฮะที่พ่อของเธอนั้นด่าแบบนี้แต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่สามารถที่ทำอะไรได้ทำได้เพียงแค่เสียใจและก็อกหักตั้งแต่ยังไม่ได้รักเท่านั้นนะฮะปล่อยให้เธอนั้นเดินจากไปถ้าเกิดว่าไม่ใช่ศิษย์พี่ชีก็คงไม่สามารถทำให้เธอนั้นหายร้องไห้หรือว่าหายเสียใจได้แน่นอนและเมื่อวันประลองวันใหม่มันได้มาถึงคู่ต่อสู้คู่แรกในวันนี้มันก็คือพระเอกและก็แม่นางเฉวียนฉีนั่นเองโดยคู่ต่อสู้นี้นะฮะทุกคนก็ต่างพากันจับจ้องตามองเป็นอย่างมากแต่ทว่าเสียงเชียร์นั้นก็เบี่ยงเบนไปทางฝั่งของแม่นางลู่เฉวียนฉีมากกว่าเพราะความสามารถและก็ความสวยของเธอเรียกได้เลยว่าเป็นอัจฉริยะอีกคนเลยก็ว่าได้และถึงแม้ว่าจะมีคนเชียร์แม่นางลู่เฉวียนฉีมากมายนะฮะทางฝั่งของพระเอกก็ยังมีเหล่าศิษย์พี่จากสำนักดอยไผ่ใหญ่และก็เหล่าสาวๆคนอื่นๆเหมือนกันที่มาคอยเชียร์พระเอกอยู่ในครั้งนี้แต่ถึงแม้จะมีเสียงเชียร์มากมายที่มาคอยเชียร์พระเอกนะฮะตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นมาเลยเนื่องด้วยที่ศิษย์พี่หญิงคนที่ตัวพระเอกเองชอบและก็รักเธอมากเธอนั้นไม่มาแม้กระทั่งชมในการต่อสู้ของเขาเลยในครั้งนี้ จึงทำให้ตัวพระเอกนั้นก็ทำได้เพียงแค่เหม่อลอยไม่มีสมาธิในการประลองในครั้งนี้เลยแถมเมื่อแม่นางเสวียนจีนะฮะได้กล่าวทักทายพระเอกพระเอกก็ทำยืนมึนยืนงงนะฮะยืนเหม่อลอยโดยที่แบบว่าเมินตัวเธอไปเลยก็ว่าได้และเมื่อทั้งสองได้พร้อมแล้วนะฮะการประลองก็ได้เริ่มขึ้นในทันทีโดยการต่อสู้ในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นมีความเสียเปรียบมากการโจมตีของพระเอกนั้นไม่สามารถที่ทำอะไรเธอได้เลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าก็ถูกการโจมตีของเธอแบบรัวๆทำได้เพียงแค่รับการโจมตีเอาไว้เท่านั้นจึงทำให้ตัวพระเอกเองฮะได้รับบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดนโจมตีลอยกระเด็นไปทีละครั้งทีละครั้งนะฮะแต่ถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะโดนโจมตีแบบรัวๆนะฮะมันก็ไม่ง่ายเลยที่เธอนั้นจะสามารถเอาชนะพระเอกได้ง่ายๆเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นสามารถทนมือทนตีนเธอได้ทุกครั้งทุกการโจมตีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีรูปแบบไหนพระเอกลอยกระเด็นไปครั้งแล้วครั้งเล่าก็ยังสามารถลุกกลับขึ้นมาได้อยู่ดีมันจึงทำให้ตัวเธอนั้นถึงแม้จะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ไม่ได้หลายคู่อย่างง่ายได้แต่เมื่อมาเจอกับพระเอกแล้วนะฮะมันก็ไม่ได้ทำให้เธอนั้นรู้สึกว่าจะง่ายเหมือนครั้งก่อนๆมันก็เหนื่อยมากเหมือนกันที่จะเอาชนะพระเอกได้แน่นอนและเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วตัวเธอนั้นจึงคิดว่าจะทำการโจมตีอันรุนแรงใส่พระเอกไปโดยการที่เธอนั้นพุ่งเข้าโจมตีพระเอกแบบรัวๆก่อนที่จะปิดฉากด้วยการฟันดาบใส่พระเอกไปอีกหนึ่งครั้งจนทำให้เกิดแรงระเบิดอันมหาศาลเกิดขึ้นแต่ถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะคิดว่าจะสามารถเอาชนะพระเอกได้แล้วและก็กำลังเดินเทออกจากสนามไปจู่ๆทันใดนั้นมันก็มีพลังอันรุนแรงระเบิดออกมาการโจมตีของเธอนั้นไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เลยแม้แต่น้อยแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะฮะพระเอกก็จะมีพลังสีแดงพุ่นพ่านออกมาจากร่างกายเอกด้วยแม้กระทั่งดวงตาของเขาและก็อาวุธกระบองไม้ของเขานั้นก็ยังเป็นสีแดงอีกด้วยก่อนที่ตัวพระเอกจะได้พุ่งเข้าโจมตีเธอสวนกลับไปซึ่งในตอนนี้พระเอกนั้นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วเนื่องด้วยที่การใช้พลังนี้ของเขานะฮะมันก็ทำให้พลังนี้ควบคุมจิตใจของเขาเอาไว้พุ่งเข้าโจมตีเธอแบบบลาคลังถึงแม้ว่าการโจมตีเธอก่อนหน้านี้นะฮะจะสามารถทำอะไรพระเอกได้แต่ทว่าในตอนนี้มันก็ไม่ใช่อีกแล้วในความสามารถของพระเอกนั้นการโจมตีของเธอพระเอกสามารถป้องกันได้อย่างง่ายดายแถมพระเอกนั้นก็ยังสามารถพุ่งเข้าโจมตีเธอไปจนเธอลอยกระเด็นเลือดอักปากอีกด้วยเรียกได้เลยว่าในตอนนี้พระเอกนั้นมีความแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมากมันเหนือมากกว่าเธอไปแล้วอีกด้วยจึงทำให้ตัวเธอนะฮะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วถ้าเกิดว่าสู้ต่อไปนานๆไม่สามารถต่อสู้กับพระเอกได้แน่นอนตัวเธอนั้นจึงได้ระเบิดพลังของสำนักที่สืบทอดกันมานั่นเองมันก็คือพลังวิชาอัศนีเก้าดาบสังหารพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้ยอมอยู่แล้วนะฮะตัวเขาเองที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ก็ได้ถือกระบองไม้พุ่งเข้าไปโจมตีเธออย่างบ้าคลั่งถึงแม้เจ้าสำนักหญิงจะมีความกังวลเป็นอย่างมากถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นถูกการโจมตีนี้เข้าไปจะต้องได้รับบาดเจ็บมากแน่แต่เจ้าสำนักชายนะฮะตัวเขาเองก็มีความมั่นใจ ว่าพลังที่พระเอกใช้ในตอนนี้ยังไงแม่นางลู่เฉวียนชีไม่สามารถรับมือได้เป็นแน่แต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่เขาคิดนะฮะถึงแม้ว่าพระเอกในตอนนี้การโจมตีของเขานั้นจะรุนแรงแต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ถ้าเกิดว่าโจมตีเข้าใส่เธอไปแล้วนะฮะรับรองว่าตัวแม่นางลู่เฉวียนชีนั้นจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่แต่ทว่าเมื่อพระเอกนั้นนึกถึงหน้าของแม่นางหลิงเอ๋อนะฮะศิษย์พี่หญิงของเขาการที่พระเอกนั้นไม่สามารถควบคุมพระเอกได้ตัวเขาเองก็ดึงสติกลับมาได้และก็ควบคุมตัวเองได้อีกครั้งนะฮะจึงทำให้พระเอกนั้นก็เลยได้หยุดการโจมตีนี้ไปแต่ทว่าถึงแม้ว่าแม่นางลู่เฉวียนชีนั้นจะรับรู้ว่าพระเอกนั้นหยุดการโจมตีในครั้งนี้แต่เธอนั้นก็คงไม่สามารถหยุดมันทันได้นะฮะการโจมตีของเธอพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบเต็มๆและพระเอกนั้นก็ได้ลอยกระเด็นและก็แพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะเอาชนะพระเอกไปนะฮะแต่ก็รู้สึกแบบว่าเสียใจเหมือนกันนะฮะที่พระเอกเองหยุดการโจมตีไปแล้วแต่ตัวเธอนั้นไม่สามารถหยุดได้จึงทำให้เธอนั้นก็ทำได้เพียงแค่สงสัยนะฮะว่าทำไมพระเอกถึงหยุดการโจมตีในครั้งนี้ถ้าเกิดว่าเธอนั้นถูกการโจมตีนะฮะก็คงจะแพ้ไปแล้วนั่นเองจึงทำให้เจ้าสำนักดอยเสียนมังกรนะฮะตัวเขาที่ได้รับรู้ถึงพลังของพระเอกนั้นก็ทำผัดได้ถึงพลังที่มันแปลกไปนะฮะเพราะพลังที่พระเอกใช้มันไม่ใช่วิชาสำนักดอยเมฆาเขียวของพวกเขาเลยแสดงว่าพระเอกน่าจะต้องได้พลังอะไรมาอย่างแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาวุธวิเศษของพระเอกใช้มันก็มีความแบบว่าความสงสัยแล้วก็พลังอะไรที่ซ่อนเอาไว้อยู่เหมือนกันโดยท่านอาวุโสสูงสุดของดอยเมฆาเขียวนะฮะหลังจากที่เขานั้นมีความสงสัยในพลังของพระเอกตัวเขานั้นจึงคิดว่าจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้ได้เร็วที่สุดเกี่ยวกับพลังของพระเอกที่ใช้ในก่อนหน้านี้แม่นางเฉวียนชีนะฮะหลังจากที่เธอนั้นเอาชนะพระเอกไปได้เธอนั้นก็รู้สึกเสียใจมากเหมือนกันนะฮะเนื่องด้วยที่ตัวเธอนะฮะไม่ภูมิใจที่สามารถเอาชนะพระเอกในครั้งนี้เลยเพราะว่าการโจมตีของพระเอกนะฮะมันรุนแรงมากถ้าเกิดว่าพระเอกไม่หยุดการโจมตีในครั้งนี้ไปตัวเธอเองก็คงจะแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปแล้วแต่ตัวเธอนั้นก็ยังมีความสงสัยเหมือนกันว่าสิ่งที่พระเอกทำก่อนหน้านี้ตัวเขานั้นทำไปเพื่ออะไรกันและเมื่อการประลองในวันใหม่ได้เริ่มขึ้นนะฮะมันก็มาถึงคู่ระหว่างศิษย์พี่ฉีและก็แม่นางลู่เฉวียนฉีถึงแม้ว่าแม่นางลู่เฉวียนฉีจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ไม่ได้อย่างมากมายแต่เมื่อมาเจอกับศิษย์พี่ฉีนะฮะตัวเขาเองก็มีความแข็งแกร่งมากเหมือนกันแต่เมื่อการต่อสู้มันเริ่มขึ้นได้ไม่นานนะฮะตัวเธอนั้นก็ได้พ่ายแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปในที่สุดซึ่งในตอนนี้ผมก็ยังสงสัยเลยนะครับว่าหลิงชิงอยู่นะฮะไปไหนกันนะฮะตั้งแต่การประลองเริ่มขึ้นนะฮะหลิงชิงอยู่นี่คือแบบว่าไม่เห็นหน้าเลยนะจนแบบว่าจนแบบว่าจะไปถึงตอนที่แปดการประลองจะจะจบแล้วหลิงชิงอยู่ก็ยังแบบว่าไม่โผล่หัวออกมาเลยนะฮะไม่รู้ว่าไปไหนนะฮะหวังว่าอนาคตก็คงจะโผล่ออกมาหรือว่าแพ้ไปแล้วอันนี้ก็ไม่รู้นะมันยังไม่มีแบบว่าตอนที่แบบเปิดตัวหลิงชิงอยู่เลยในการประลองและส่วนทางฝั่งของพระเอกในตอนนี้ตัวเขาเองทำได้เพียงแค่เสียใจ และก็อกหักเท่านั้นนะฮะหลังจากที่ศิษย์พี่หญิงแบบว่าไม่สนใจใยดีอะไรเขาเลยแต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนที่จะเป็นห่วงพระเอกเลยมันก็ยังมีคนหนึ่งที่ทำให้พระเอกยิ้มได้ตลอดก็คือศิษย์พี่ใหญ่จากดอยเสียนมังกรนะฮะตัวเขาเองก็มีความรับผิดชอบมากไม่ว่าจะเป็นศิษย์คนไหนที่มีปัญหาตัวศิษย์พี่ใหญ่เองก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตลอดจึงทำให้พระเอกนั้นก็เลยแบบว่าไม่ได้เดียวดายไปในครั้งนี้ยิ้มได้ขึ้นมาในทันทีและก็จบไปในตอนที่แปดนะครับผมกำลังสนุกมามันกันเลยทีเดียวแต่ก็จบกันไปก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้าเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ละกันนะฮะส่วนแบบว่าตอนหน้าก็จะมาในอาทิตย์หน้าละกันทุกคนรอชมกันไปนะฮะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของดินแดนไข่มุกมหัศจรรย์นะฮะที่จะทำการ spoil ต่อนะฮะมีคนเรียกร้องกันมาเยอะมากเรื่องนี้สนุกเหมือนกันนะฮะผมก็ไปดูมาแล้วเดี๋ยวจะรีบ spoil แล้วก็สรุปเนื้อเรื่องมา spoil ให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ